สวัสดีครับ คลิปสาธิตการใช้งานโปรแกรมบริหารจัดการฟิตเนส เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดหก นะครับนี้ สาธิตการใช้งานโปรแกรมบริหารจัดการข้อมูลฟิตเนสนะครับ เราเริ่มจากการล็อกอินเข้าระบบก่อน ด้วยการกดปุ่ม ไอคอนสีฟ้ารูปคนยืนนี่นะครับ ในโปรแกรมตัวอย่าง หรือโปรแกรมทดสอบเนี่ยก็จะเป็น หน้าต่างโฆษณานะครับ กดโอเคผ่านไปได้เลยนะครับ มาถึงหน้าล็อกอินนะครับ ก็จะให้ใส่รหัสผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่าน นะครับ สำหรับตัวชุดทดลองนะครับ ก็รหัสอยู่ที่หน้าจอนี่นะครับ กรอบสีเหลืองสีส้มนี่นะครับ รหัสผ่าน รหัสผู้ใช้งานคือ demo แล้วรหัสผ่านก็คือ demo เหมือนกัน กด ปุ่มลงชื่อเข้านะครับ พื้นหลังแล้วปุ่มก็จะพร้อมทำงานนะครับ เป็นสีขึ้นมา มาที่ปุ่มสมาชิกและบริการนะครับ เข้าทำงานในหัวข้อที่หนึ่ง ทะเบียนสมาชิก ปุ่มทำงานนะครับ สามปุ่มสำคัญก็คือปุ่มบวกเพิ่มข้อมูล ปุ่มดินสอแก้ไขข้อมูล ปุ่มกรรไกรก็คือสำหรับลบข้อมูลนะครับ องค์ประกอบของ ฟอร์มทำงานนะครับ ซ้ายมือก็เป็นรูปภาพของสมาชิกถ้าเราใส่ บันทึกไว้นะครับ รหัสสมาชิกคำนำหน้าชื่อนามสกุล แล้วด้านล่างก็จะเป็นประเภทสมาชิกที่สมาชิกท่านนี้สมัครไว้นะครับ ด้านบนสุดก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์บัตรสมาชิกนะครับ เป็นลงกระดาษกอสซี่ เป็นบัตรพลาสติกที่พิมพ์จากเครื่อง inkjet บัตรพลาสติกที่เป็น เครื่องทำความร้อนนะครับ แบบเดียวกับ บัตรพลาสติกของบัตรประชาชนนะครับ แบบนั้น แล้วก็การเพิ่มข้อมูล จากการอ่านข้อมูลก็คือจากอันนี้คือต้องมีเครื่องอ่านบัตรประชาชนนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลได้เลย นะครับ ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ต่ออายุสมาชิกอัตโนมัติ ในกรณีที่ สมาชิกท่านนั้นจะหมดอายุแล้วนะครับ ต้องมีของเก่าอยู่แล้วก็จะหมดอายุ โปรแกรมจะสร้างรายการเดิมนะครับ แต่ต่อวันอายุให้นะครับ ในเรื่องของการพิมพ์งานเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการพิมพ์ ลาเบลซองจดหมายนะครับ หรือส่งอีเมล แล้วก็ การ์ดข้อมูลสมาชิก การ์ดข้อมูลสมาชิกนี่ก็เป็นลักษณะเหมือนโปรไฟล์นะครับ เหมือนการ์ดข้อมูลว่าสมาชิกคนนี้มีข้อมูลรายละเอียดที่ ให้ไว้กับทางร้านเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ประวัติของการสมัคร นะครับ สมัครประเภทอะไรบ้าง ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนราคาเท่าไหร่ ต่อมามาดูหัวข้อของการค้นหา ในหน้าจอของทะเบียนสมาชิกเราสามารถค้นหาข้อมูลได้นะครับ โดยข้อมูลในการค้นหาเนี่ย อ้างอิงกับ ข้อมูลที่แสดงอยู่ในในตารางด้านล่างนี้นะครับ ได้แก่รหัสชื่อเล่นคำนำหน้า ชื่อนามสกุลสมากลุ่มสมาชิก แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประชาชนที่อยู่ นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆทุกช่องนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ที่จะค้นหา ตัวอย่างเช่น สมาชิกที่มีชื่อว่า สอเสือ นะครับ พิมพ์แล้วกดแป้น enter ก็จะไฮไลท์สีเหลืองๆนี้นะครับ สอเสือ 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 เราก็จะเห็น ว่าไฮไลท์มั่ง อาจจะเป็นสมชาย สม อ่า มีคนเดียวนะครับ หรือเราอาจจะเป็น รหัสสมาชิกที่ขึ้นต้นด้วย แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ แปดศูนย์ศูนย์ คือสามารถค้นหาได้จากทุกช่องเลย นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะพิมพ์อะไรลงไป คราวนี้มาดูเรื่องของการเพิ่มข้อมูลนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มบวก นะครับ เพิ่มข้อมูลเข้ามา องค์ประกอบนะครับ ส่วนประกอบของ ฟอร์มทำงาน ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลที่ติดต่อได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ รูป นะครับ รูปถ่ายเอกสาร ส่วนนี้จะเป็นรูป รูปถ่าย ส่วนด้านล่างก็คือเป็นเอกสาร อาจจะเป็นการสแกนบัตรประชาชน เป็นการสแกน ทะเบียนบ้าน หรือเอกสารต่างๆที่ทางร้านต้องการ สามารถบันทึกลงไปได้ มาดูหัวข้อสำคัญสำคัญของข้อมูลนะครับ ที่ program ต้องการ ในข้อความหัวข้อที่เป็นสีน้ำเงินนี่คือที่ program ต้องการคือต้องกรอกนะครับ ได้แก่รหัสสมาชิก ชื่อนามสกุล แล้วก็สถานะสมาชิก ลงทะเบียนเมื่อ นะครับ สองหัวข้อนี้ program ใส่มาให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ลงวันที่เมื่อก็คือวันปัจจุบันที่ทำงานนั่นเอง รหัสสมาชิกนะครับ ด้านบนมีเขียนไว้นะครับ ถ้ารหัสเป็นศูนย์ศูนย์ program จะออกเลขนะครับ รูปแบบเลขรหัสตามที่กำหนดไว้นะครับ บวกหนึ่งอัตโนมัติ หลังจากกดปุ่มบันทึกอันนี้แล้วก็จะออกเลขให้ แต่ในกรณีที่ ผู้ใช้งานต้องการระบุรหัสเอง ตัวอย่างเช่นเป็น วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าจะระบุ รหัสเองต้องติ๊กถูกในหัวข้อกำหนดรหัสเองด้วยนะครับ จากนั้นอื่นๆก็สามารถกำหนดได้ตามต้องการ กลุ่มสมาชิกนะครับ มีให้เลือกนะครับ ในข้อมูลที่มีให้เลือกนะครับ เราสามารถคลิกขวา นะครับ คลิกขวา ก็จะเป็น หน้าต่างข้อมูล ข้อมูล master หรือข้อมูลตั้งต้นนะครับ ในข้อมูลตั้งต้นเนี่ย ข้อมูล master เราสามารถที่จะเพิ่มแก้ไขได้โดยกดปุ่มนี้ นะครับ ก็จะเข้าโหมดที่มีปุ่ม เพิ่มแก้ไขลบนะครับ เราสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้เองเลยโดยการ บวกนะครับ กดปุ่มบวกนี่คือการบวก นะครับ ก็พิมพ์รหัสแล้วก็รายละเอียดที่เราต้องการลงไป นะครับ ถ้าข้อมูลตัวไหนมีไอคอนเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็แปลว่ารหัสนั้นข้อมูลนั้น ถูกใช้โดยระบบนะฮะ ไม่สามารถที่จะลบได้นะครับ ลองทดสอบพิมพ์ นะครับ กรอกข้อมูลหนึ่งท่าน วี ไอ พี หนึ่ง นะครับ นี่คือ ส่วนที่โปรแกรมต้องการครบทั้ง ห้า ช่องแล้ว แล้วก็สามารถที่จะกดบันทึกได้เลยนะครับ หากในกรณีที่เราต้องการ กรอกข้อมูลในส่วนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนที่อยู่การรับข่าวสารนะครับ ที่อยู่ในการส่งของหรือที่อยู่ จากบัตรประชาชนหรือที่ติดต่อได้นะครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์บ้านที่ทำงาน แฟกซ์มือถือ มือถืออันที่สองนะครับ หรือว่าอีเมล Facebook ไลน์ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น รูปถ่าย นะครับ รูปถ่าย เราสามารถที่จะเลือก นะครับ เลือกโดยกดเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็มากดปุ่มเลือกไฟล์ตรงนี้ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการได้เลย นะครับ จากในเครื่อง ตัวอย่างเช่นตัวนี้ อันนี้ภาพเป็นใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราเลือกมาแล้วนะครับ กดปุ่มโอเคตกลง โปรแกรมก็จะแสดงให้พอดีกรอบนะครับ ให้พอดีกรอบ หากไม่ต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะลบรูปได้ หรือ ในกรณีที่เรามีกล้อง นะครับ กล้องเว็บแคม กล้องดิจิตอล สามารถถ่ายสดๆได้เลย ถ่ายใหม่ นะครับ ถ่ายสดถ่ายใหม่ๆได้เลย ประมาณนี้นะครับ สมมติถ่าย นะครับ รูปที่ต้องการก็มา ทันที หากไม่ต้องการก็ลบ นะครับ ประมาณนี้ เราลองเลือกไฟล์ไปก่อน เลือกรูปไปก่อน จากนั้นก็กดปุ่มบันทึก นะครับ วี ไอ พี นี้ก็มาแล้วนะครับ ก็มีรูปมาด้วย นะครับ การเพิ่มข้อมูลจากบัตรประชาชนนะครับ ทำได้สอง สองจุดนะครับ จุดแรกคือเพิ่มจาก หน้าจอหลักของทะเบียนสมาชิก โดยการกดปุ่มนี้นะครับ เพิ่มสมาชิกจากการอ่านบัตรประชาชนนะครับ คลิกเข้าไป นะครับ แล้วเราก็เสียบบัตรประชาชน บัตรประชาชนก็คือจะมีตัวสมาร์ทการ์ดเป็นแผ่นทองเหลืองอยู่ที่หน้าจอนะครับที่หน้าบัตรนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าอ่านเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลในบัตรก็จะขึ้นมาทั้งหมด นะครับ ทั้งรูปถ่ายด้วย ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราสามารถกดบันทึกได้เลย นะครับ นะครับ เรียบร้อยเบอร์ห้ามาเรียบร้อยแล้วจากการอ่านบัตร อีกกรณีหนึ่งในการอ่านข้อมูลจากบัตรประชาชนก็คือให้เราบวกกดเครื่องหมายกดปุ่มบวกมาแล้วกดปุ่มแล้วก็เสียบบัตรเหมือนเดิม นะครับ โปรแกรมก็จะโหลดข้อมูลจากบัตรประชาชน เข้ามาได้บันทึกไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะฟ้องเตือนว่าซ้ำ นะครับ ก็ให้ยกเลิกไป อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เมื่อเราสร้างข้อมูลทะเบียนสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่จะ นำสมาชิกท่านนั้น ไปสมัคร สมัครสมาชิกนะครับ ก็เข้าหัวข้อที่สอง นะครับ ในขั้นตอนของการสมัครสมาชิกนะครับ หรือขายสินค้านี่จะเหมือนกัน เริ่มด้วยจากการสร้างเอกสารใบใหม่นะก่อนนะครับสำหรับสมาชิก นะครับ กดปุ่มสร้างนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะทำรายการกับใคร นะครับ ตัวอย่างเช่น หมายเลขห้าวรเพชรเนี่ยนะครับ เราเลือกมานะครับ รายละเอียดของเอกสารจะอยู่ตรงนี้ ชื่อของสมาชิกที่เราจะทำการสมัครให้นะครับ วิธีการชำระเงินสดนะครับ แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตก็ติ๊กอย่างนี้นะครับ ชำระโดยอันนี้คือบัตรเครดิต แต่ถ้าเป็นเงินสดก็คืออย่างนี้ชำระโดยเงินสดนะครับ ด้านล่างเป็นรายรายละเอียดที่เราจะเก็บเงินนะครับ ขวามือเป็นรายละเอียดทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ที่เราสร้างไว้แล้ว ก็จะมีประเภทของสมาชิกซึ่งเป็นรายเดือนรายปี แล้วก็เป็นแพ็กเกจ ก็คือเป็นรายครั้งรายชั่วโมงต่างๆที่ส่วนนี้ สินค้าและบริการนะครับ ที่เราสร้างไว้ รายการเรียกเก็บเพิ่มนะครับ และสุดท้ายจะเป็นส่วนลด นะครับ เรามาลองสมัครสมาชิกให้ก่อนนะครับ หก เดือนนะครับ เลือกแล้วกดปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ สมัครสมาชิกหรือดับเบิลคลิกเลย โปรแกรมก็จะแสดงหน้าจอขึ้นมาให้เรากำหนด วันที่นะแล้วก็วันหมดอายุ นะครับวันที่และวันหมดอายุก็คือ วันที่ตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ทำรายการนั่นเองส่วนวันหมดอายุนะครับ program จะคำนวณคร่าวๆนะครับคร่าวๆให้เป็นสามสิบวัน หกเดือนก็บวกไปประมาณนี้ แต่เราสามารถตั้งค่าให้ได้ว่า ให้วัน วันหมดอายุตรงกับวันที่ ทำรายการเช่นวันนี้วันที่หก program จะคำนวณให้อัตโนมัติเป็นวันที่หก กรกฎาคมนะครับแต่เราต้องตั้งค่าก่อนนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือถ้าต้องการเป็น วี ไอ พี แบบไม่ ไม่หมดอายุหรือตลอดชีพเนี่ยก็กดปุ่มนี้ได้เลย ก็จะบวกไปอีกเก้าสิบเก้าปี นะครับ การลงเวลานะครับมีข้อจำกัดหรือไม่ถ้าลบหนึ่งคือไม่จำกัดนะครับ และในในหนึ่งวันจำกัดไหมถ้าลบหนึ่งก็คือไม่จำกัดแต่ถ้าจำจำกัดก็สามารถกำหนดได้ในช่องตรงนี้นะครับ อื่นๆหัวข้อของเอกสารนะครับก็อาจจะเป็นหมายเหตุนะครับหรือใส่ผู้แนะนำ นะครับการอ้างอิงบัญชีนะครับ สามารถใส่ลงไปได้จากนั้นกดปุ่มบันทึก นะครับยอดเงินนะครับ หกพัน เสร็จเรียบร้อย การบันทึกนะครับมาดูการบันทึก จะมีตั้งแต่ว่าไม่บันทึกข้อมูลก็คือข้อมูลที่กรอกมาทั้งหมดตรงนี้จะไม่บันทึก บันทึกไว้ก่อน นะครับอาจจะเป็นกรณีที่ว่าลูกค้ามีเงินไม่พอขอไปกดเงินก่อนหรืออะไรอย่างนี้หรือว่า ต้องการดูสินค้าก่อนนะครับเราสามารถกดบันทึกไว้ก่อนเพื่อไปทำรายการกับลูกค้าท่านอื่น นะครับหรือบันทึกเก็บเงินแล้วไม่พิมพ์ใบเสร็จ บันทึกเก็บเงินพิมพ์ใบเสร็จนะครับ บันทึกเก็บเงินลงเวลาด้วยเลยแต่ไม่พิมพ์ใบเสร็จ บันทึกเก็บเงินลงเวลาแล้วก็พิมพ์ใบเสร็จด้วยอันนี้คือเป็นลูกเล่นใหม่ๆนะครับ ซึ่งโดยปกติก็คงจะกด บันทึกเก็บเงินพิมพ์ใบเสร็จ นะครับจากนั้น ยืนยันครับ นะครับ program ก็จะแสดงใบเสร็จซึ่งเป็นขนาด เอ ห้า นะครับก็ครึ่ง A ครึ่ง เอ สี่ นะครับหากต้องการพิมพ์ก็กดปุ่มพิมพ์นี้ อันนี้นะครับ เราก็เลือกเครื่องพิมพ์ไป ในเรื่องของการพิมพ์เราสามารถกำหนดค่าได้ว่าให้พิมพ์เลยทันทีหรือไม่หรือแสดงที่หน้าจอก่อน ในตัวอย่างนี้คือให้แสดงที่หน้าจอก่อนนะครับมันจึงโชว์ที่หน้าจอก่อน นะครับ จากนั้นเรากดปุ่มเครื่อง รูปบ้านนี้นะครับเพื่อกลับไปเมนู เมนูทำงานนะครับเสร็จแล้ว อันนี้คือขั้นตอนของการจับสมาชิกมาสมัครแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ในหน้าของทำรายการวันนี้ นะครับตัวนี้จะเป็น เป็นเหมือนรายการทั้งหมดทั้งวันเลย ว่าวันนี้วันที่หกนี้นะครับ เรา รับสมัคร สมาชิกมากี่ราย ยอดเงินเป็นเท่าไหร่นะครับ รวมถึงการขายสินค้าต่างๆด้วยนะครับ ด้านบนจะเป็นหัวเอกสาร ด้านล่างจะเป็นรายละเอียดว่า เอกสารอันนี้นะครับ เอกสารใบนี้เลขที่สองนี่นะครับ ยอดเงิน หกพัน มีอะไรบ้างนะครับ วิธีการชำระ นะครับ เงินสด หากเราต้องการนำนำกลับไปแก้ไขนะครับ ให้กดปุ่ม นะครับ ปุ่มนี้นำกลับไปแก้ไข program ก็จะย้อนกลับไปหน้านี้นะครับ ในหน้าเดิมเพื่อทำการแก้ไข และบันทึกกลับมาใหม่ได้นะครับ หากเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ใบเสร็จแล้วมีปัญหาหรือแก้ไขยอดเงิน หรือซื้อเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถทำได้ หัวข้อต่อมาจะเป็นปุ่มนะครับ ยกเลิก การบริการก็คือหมายความว่าจะยกเลิกเอกสารนี้นะครับ อาจจะเกิดปัญหาหรือลูกค้าขอคืนตังค์ หรืออะไรก็ตามแต่ ที่จะทำให้เอกสาร ไม่นำยอดเงินไปคำนวณนะครับ หากเกิดหากกดยกเลิก เอกสารนี้คือตัวข้อมูลจะไม่หายไปนะครับ แต่จะติดตัวแดง ให้สามารถตรวจสอบได้ นะครับ ปุ่มต่อมาคือปุ่มของการพิมพ์ อันนี้จะเป็นพิมพ์ปิดวันนะครับ เมื่อหมดวันเราสามารถพิมพ์สรุปได้ นะครับว่า วันนี้นะครับเราให้บริการรับสมัคร กี่คนกี่ราย แล้วแยกประเภทนะครับ แยกประเภท และแยกประเภทการชำระเงินด้วยนะครับ ว่าเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตเท่าไหร่อย่างไร เราสามารถพิมพ์ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ต่อมาเมื่อเมื่อ นำข้อมูลสมาชิกมาสมัครเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมที่จะมาพิมพ์บัตรสมาชิกได้นะครับ จะเห็นว่า ของวรเพชรเนี่ยนะครับ สมัครสมาชิกหกเดือน เรามีวันหมดอายุแล้ว นะครับ เราสามารถพิมพ์บัตรสมาชิกได้โดยกดปุ่ม พิมพ์บัตรสมาชิกเนี่ยนะครับ หน้าตาสำหรับพิมพ์บัตรสมาชิกจะเป็นประมาณนี้นะครับ กำหนดช่วงรหัสนะครับ หากเราพิมพ์คนเดียว นะครับกำหนดรหัสตั้งแต่เราก็กดปุ่ม ตรงนี้แล้วก็เลือกคนที่เราจะพิมพ์ได้เลย นะครับ ถึงรหัสไหนนะครับ ถ้าพิมพ์คนเดียวก็ไม่ต้องเลือกแล้ว นะครับ ไฟล์นะครับ ตัวไฟล์เนี่ย สามารถให้เราเลือกได้ ก็หมายความว่า เราสามารถที่จะออกแบบ นะครับ รูปแบบบัตรเนี่ยได้หลายรูปแบบ นะครับ ได้หลายรูปแบบ แล้วกรณีที่ สมาชิกหนึ่งท่าน มีหลาย มีหลายประเภทการสมัคร เราก็สามารถที่จะ คัดกรองให้เหลือใบเดียวได้เมื่อพิมพ์ มาทดลองพิมพ์ก่อนนะครับ กดปุ่มพิมพ์ นะครับ ก็จะได้ บัตร อันนี้พิมพ์ลง กอสซี่นะครับ กระดาษขนาด เอ สี่ นะครับ หนึ่ง เอ สี่ จะได้ประมาณ สิบ ใบ นะครับ หน้าตาบัตรเป็นประมาณนี้ รูปแบบบัตรนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ถ้าทาง ลูกค้าหรือผู้ใช้งานยังไม่ไม่มีความชำนาญพอก็สามารถที่จะส่งมาให้ผมแก้ไขได้นะครับแล้วผมจะสอนวิธีการปรับแก้ไขให้ไป เพื่อสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขรูปแบบบัตรได้เองในในอนาคตต่อไปนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์บัตร สมาชิก นะครับให้สมาชิกไปแล้วนะครับต่อมาก็ถึงหัวข้อของการ ลงเวลารับบริการนะครับอันนี้เป็นหัวข้อของการ อ่านบาร์โค้ด นะครับหน้าตา program จะเป็นประมาณนี้ ในเวอร์ชัน สี่จุดหก นะครับ ตัว cursor จะต้องอยู่ที่ ช่องสีฟ้าที่เขียนว่าบาร์โค้ดนี่นะครับแต่ถ้าไม่อยู่มันจะเป็นสีแดง นะครับ ติ๊กถูกหัวข้อเปิดหน้าต่างนี้ไว้ค้างตลอดเวลาหมายความว่าถ้าเราติ๊กถูกหัวข้อนี้ นะครับ cursor จะเด้งมาอยู่ในในกรอบรอรับบาร์โค้ดอยู่ตลอดเวลา นะครับเราสามารถยิงบาร์โค้ดได้เลย ทดสอบยิงบาร์โค้ดนะครับ ข้อมูล สมาชิกก็จะขึ้นมาทันทีนะครับลงวัน วันเวลา ที่มา ลงเวลานะครับแล้วระบุ ประเภทสมาชิกนะครับ และนี่จะเป็นเลขของการสมัครนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกัน ข้อมูลที่จะแสดงก็จะมีว่าในวันนี้มันครับรวม วันนี้มาลงเวลาหนึ่งครั้งนะครับยอดคงเหลืออันนี้เราไม่จำกัดแต่เราเป็นการจำกัดเวลานะครับหกเดือน นะครับ รายละเอียดที่ลงนะครับ บาร์โค้ดนะครับ ในแถบสีชมพูนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ในกรณีที่ร้าน สามารถให้ ลูกค้าสมาชิกมาทดลอง ทดลองใช้งานได้เราสามารถ ที่จะกรอก ข้อมูล ลูกค้าชื่อลูกค้าเช่น อาจจะ ชื่อเต็มๆนะครับลงไป เบอร์โทร ตัวอย่างนะครับ ทดลองนะหมายเหตุไปทดลอง ทดลองมวยไทย นะครับจากนั้นกดปุ่มตรงนี้ ลงเวลาทดลองใช้งาน นะครับยืนยัน นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะ free trial คือทดลองใช้งาน ชื่อสมาชิกไม่ขึ้นเพราะว่า ลูกค้าท่านนี้ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ นะดูรายละเอียด แต่ นะครับตรงนี้ลูกค้าทดลองก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับเราจะมีหมายเหตุตามที่เรากรอกลงไปตรงนี้นะครับ รายละเอียดต่อไปเกี่ยวกับเรื่องสมาชิกที่มานะครับ จะมีหัวข้อของเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ เราสามารถบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลูกค้าที่มารับบริการได้นะครับ ตัวอย่างเช่น หัวข้อที่มารับบริการนะครับ กิจกรรมอะไรนะครับ อาจจะเป็นมวยนะครับ พนักงานมีการใช้ผ้าเช็ดตัวไหมนะครับ ส่วนเลขบัตรเปิดประตูก็หมายถึงในกรณีอาจจะมีบัตร แถบแม่เหล็กนะครับ แจกให้ ลูกค้านะครับ เพื่อไปเข้าห้องเรียนอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาที่ออกนะครับ อันนี้สามารถลงเวลาออกหรือเวลากลับออกไปได้นะครับ ลงเวลา ระบุว่าใช้งานช่องเก็บล็อกเกอร์นะครับ เลขที่เท่าไหร่นะครับ หรือมาลง สถานที่สนาม หรือห้องที่ใช้นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ระบุผู้ฝึกสอนได้นะครับ หมายเหตุในเรื่องของการลงเวลานะครับ สามารถเพิ่มเติมลงไปได้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มบันทึก ถ้าเราต้องการบันทึกนะครับ ปุ่มต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับ การลบข้อมูล กรรไกรนี่คือลบ ลบก็หมายถึงยกเลิกนะครับ ไม่เก็บข้อมูลคือลบออกไปเลย นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการยกเลิกเอกสารก็คือ ยกเลิกแต่ยังเก็บเอาไว้เป็นตัวแดงเพื่อไว้ตรวจสอบ นะครับ ส่วนในกรณีที่ลูกค้าลืมเอาบัตรมานะครับ ไม่สามารถลงเวลาได้ เราสามารถที่จะเลือก ข้อมูลจากสมาชิกเพื่อลงเวลาให้ลูกค้าเองได้ ในระบบที่ให้ลูก พนักงานลงเวลาให้ลูกค้าสมาชิกเนี่ย เราสามารถปิดได้ ไม่ไม่อนุญาตให้ลงก็ได้นะครับ ปิดก็จะหายไปเลยปุ่มสองปุ่มนี้ นะครับ เลือกสมาชิกอันแรก คือ คือสมาชิกที่สามารถใช้บริการได้นะครับ ดังนั้นเฉพาะสมาชิกที่มีสิทธิ์ที่จะมาลงเวลานะครับ เราเลือกได้ นะครับ เลือกสมาชิกคนไหนแล้วก็กดปุ่มเลือกให้ลงเวลานะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นเลือกสมาชิกเหมือนกัน แต่จะเป็นสมาชิกทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดเลย ที่อาจจะหมด หมด หมดสิทธิ์การลงเวลามาเล่น หรือยังไม่เคยสมัครมาก่อนนะครับ สาเหตุอาจจะทดลองให้ใช้งานนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่สามารถเลือกได้จากทะเบียนทั้งหมดนะครับ ปุ่มที่สอง ลองมา ลงเวลาให้นะครับ อันนี้โดยจากพนักงานนะครับ เลือกวรเพชร เลือกแล้วก็ยืนยันเหมือนเดิม นะครับ ก็จะมาเห็นไหมครับ เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบรายละเอียดนะครับ นี่ลงเวลาเป็นครั้งที่สองของวันนี้แล้ว นะครับ จาก จากในเรื่องของการคีย์บันทึกข้อมูลนะครับ จะเห็นความแตกต่างก็คือ ถ้าเรายิงบาร์โค้ดเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นบาร์โค้ด แต่ถ้าเราเลือก เลือกจากปุ่มสองปุ่มนี้ก็จะเป็น คีย์เข้านะครับทำให้เราเห็นความแตกต่างได้ และเมื่อเมื่อปิดวันนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ประวัติการลงเวลาได้นะครับ โดยกดปุ่มนี้ นะครับ ก็จะเป็นการสรุปว่าในแต่ละวัน นะครับ มีผู้มารับบริการลงเวลา กี่คนนะครับ กี่คน เวลาไหนบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน หลักๆพื้นฐานข้อ หนึ่ง สอง สาม ตั้งแต่รับสมัครตั้งแต่ลงบันทึก สมาชิกใหม่ นะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิก แล้วก็พิมพ์บัตรสมาชิก จนสุดท้ายคือลงเวลารับบริการ นะครับ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นประโยชน์หรือมีคำแนะนำเป็นตัวอย่างสำหรับ สมาชิกหรือลูกค้าที่ ใช้งานอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามผลงานได้จาก Facebook นะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถ แอดไลน์มาได้นะครับ สอบถามได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าก็สามารถสอบถามหรือปรึกษา หรือให้คำแนะนำกับผู้พัฒนา program ได้นะครับ ขอบคุณครับ แนะนำกับผู้พัฒนา